เตรียมปล่อยเพลงใหม่แล้วนะคะสำหรับสาวเบียร์ เดอะวอยซ์ ค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจจากแฟนคลับด้วยนะคะ ที่ส่งมาให้อย่างล้นหลาม หลังจากที่เบียร์ เดอะวอยซ์ นะคะ พัสนันท์ อัฐมงคลค่ะ ออกมายอมรับนะคะว่าคลิปที่หลุดว่อนโซเชียลอยู่ในขณะนี้ก็คือตนเองค่ะ พร้อมกับแจ้งความดำเนินคดีแฟนเก่านะคะ ตำรวจบุกค้นบ้านของอดีตแฟนเพื่อหาหลักฐานเชื่อมโยงการกระทำความผิด ล่าสุดค่ะ เบียร์ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความ ขอบคุณที่ทุกคนเป็นห่วง พร้อมกับบอกว่าหลายเดือนที่ผ่านมานี้เจ้าตัวเนี่ยได้แต่งเพลง แล้วก็เตรียมจะปล่อยผลงานออกมาหลังจากนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆความห่วงใยนะคะ มันเยอะมากๆ ซาบซึ้งมากๆ ช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานี้ เบียร์แต่งเพลง ทำเพลงอยู่เงียบๆ เพื่อที่หลังจากนี้จะได้ปล่อยผลงานเพลงอย่างต่อเนื่อง ไม่คิดเลยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะสามารถทำลายชีวิตที่เหลือของเบียร์ได้ มีสาวๆที่เจอเหตุการณ์แบบเดียวกัน DM มาหา อยากบอกว่าเราไม่ผิดนะคะ ผิดที่คนเอาความไว้ใจของคนอื่นไปสนองความเห็นแก่ตัวของตัวเอง เราควรได้ใช้ชีวิตที่สดใสของเราต่อไปค่ะ ได้เป็นอิสระจากคนที่มีนิสัยใจคอเป็นมิจฉาชีพ คนที่เอามาปล่อยควรโดนประณามค่ะ ไม่ใช่เรา อย่าให้สังคมบิดเบี้ยวไปมากกว่านี้เลย ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย ไม่มีใครควรตกเป็นเหยื่อทั้งนั้นค่ะ และนี่ก็เป็นคำกล่าวจากสาวเบียร์ เดอะวอยซ์ นั่นเองนะคะ